สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการลงเกม Street Rivals ผ่าน Android ครับ เป็นมือถือ อาร์ โอ จี ของผมนะ เดี๋ยวทำยังไงไปดูนะครับไปขั้นตอนแรกเลยนะครับ คุณจะต้องมี วี พี เอ็น ก่อน ส่วนตัวเนี่ยผมใช้ตัว Open วี พี เอ็น อ่ะ ส่วนตัวผมใช้ตัวนี้นะครับ Open วี พี เอ็น นะ ตัวนี้นะ ตัวนี้นะ สามารถไป กดลิงก์หรือว่าเข้าไปที่ Play Store แล้วพิมพ์ว่า Open วี พี เอ็น ได้เลยนะครับ โหลดตัวสีส้มๆนี้มานะ หลังจากนั้นคุณจะต้องมีอีเมลที่โดน active แล้วว่าเล่นเกมนี้ได้จากจากทีมงาน Street Rivals หลังจากนั้นคุณก็ search เลยครับ search เลยฮะ อ๋อ นี่ครับตัวอย่างคือถ้าไม่ได้ล็อกอินอีเมลที่ได้รับการ active จะหาไม่เจอนะอ่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนเมลแป๊บหนึ่งนะ อ่ะ อันนี้เป็นอีเมลที่ได้รับการ active จากเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ ก็จะหาเจอเห็นไหม พอหาเจอเนี่ย อันเนี้ยไม่ใช่นะครับ ให้ไปโหลดข้างล่างที่เป็นตัว closed beta ก็กดลงทะเบียนติดตั้ง แล้วก็เข้าเล่นได้เลยครับ นี่ฮะ น่าจะมีเสียงในเกมมาด้วย อ่ะ โอเค น่าจะมีเสียงในเกมมาด้วย อันนี้คือเข้าเล่นได้เลยนะครับ อ่า หน้าตาจะประมาณนี้สำหรับคนที่อยากจะเล่นนะครับ ปิงจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อย สี่สิบมั้ง ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดหัวใจ กดติดตามไปด้วยนะ ทั้ง TikTok YouTube แล้วก็ติดตาม live stream ผ่านทางช่องทาง Twitch ช่อง OvertimeCo เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ยังไงวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ มาเล่นกันเยอะๆนะ